คัลแลนพี่จองคือใคร สองยูทูบเบอร์เกาหลีที่นาทีนี้คนไทยตกหลุมรักเข้าเต็มๆ นาทีนี้หลายคนคงจะอยากรู้จักและติดตามอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคัลแลนและพี่จอง ยูทูบเบอร์หนุ่มเกาหลีใต้ พูดไทยได้ พากันโดนตกเข้าช่อง YouTube cullen hateberry ที่แต่ละ อี พี นั้นมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ยอดวิวก็พุ่งแบบถล่มทลาย หลายคนคงจะอยากรู้จักกันไม่น้อยค่ะว่าสองคนนี้คือใคร สำหรับ YouTube ช่อง cullen hateberry ที่ตอนนี้มีผู้ติดตามไปแล้วมากถึง แปดจุดหก แสนคน บอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มเกาหลีที่ย้ายเข้ามาทำงานในไทย พร้อมกับพาคนไปดูไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศไทย ถ่ายทอดมุมมองชีวิตประจำวันของพวกเขาในประเทศไทย ผ่านการพูดภาษาไทยแบบชาวต่างชาติ ที่เต็มไปด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูโดยเจ้าของช่องนั้นก็คือ คัลแลน หรือ
박기득.
วัย สามสิบสาม ปี ปัจจุบันเป็นโปรดิวเซอร์เพลงแนว อี ดี เอ็ม นายแบบและยูทูบเบอร์ ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นดีเจอยู่ที่ร้านเคบอม ร้านเหล้าแนวเกาหลีในประเทศไทยด้วยหลังใช้ชีวิตในประเทศไทยได้สักพัก คัลแลนก็ได้ตัดสินใจเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในตอนนั้นเขาถูกคัดค้านโดยสมาชิกของวง รวมถึงเขาเองก็แอบกังวล เพราะเปิดเผยชีวิตส่วนตัวมากเกินไป แต่ท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจเริ่มต้นทำช่อง YouTube อย่างตั้งใจเพียงคนเดียว จนเกิดเป็นภาพน่ารักน่ารักในโลกออนไลน์ ให้แฟนๆได้ติดตามและถูกพูดถึงในตอนนี้ สำหรับสมาชิกอีกคนนั้นก็คือพี่จอง หนุ่มนักธุรกิจวัย สามสิบสี่ ปี ผู้มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ พี่จองเข้าร่วมช่อง YouTube ครั้งแรกใน อี พี โอปป้าว่าไง เมื่อลองย่างเนย ครั้งแรก คัลแลนพาพี่จองไปกินบุฟเฟ่ย่างเนยและดื่มเบียร์ ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของพี่จอง เพราะเขาเป็นคนขี้อาย จากนั้นก็เริ่มสนุกและประทับใจในความเป็นกันเองของคัลแลนและทีมงาน ทำให้คัลแลนได้ชวนพี่จองมาทำคอนเทนต์ด้วยกันอีกเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันค่ะ